สวัสดีครับ เจมาโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ นี่ก็วันไหนเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม แต่ว่าวันนี้จะมารีวิว เอ่อ ล่วงหน้านะครับ รีวิวล่วงหน้า ของ ที่กำลังจะมานั่นเองนะครับ เออ ก็จะมี โอ้โห แสบตา ตู้ ตู้ ตู้ปืนนะครับ แล้วก็ตู้ชุดไดมอนด์นั่นเองนะครับสองอย่างนะตู้ชุดไดมอนด์ก็น่าจะมาวันอังคาร แล้วก็ตู้ปืนน่าจะมาวันพุธนะครับ คือวันอังคารกับคืนวันพุธนั่นเอง โอเค เรามาดู กันดีกว่านะครับ เริ่มจาก อาวุธก่อนแล้วกันนะครับ อาวุธตอนนี้ ของเก่า ในตู้นะครับ ก็จะเป็นปืน ปืนนี้นะครับ แม็กสิบนะฮะ แม็กสิบ แล้วก็จะมีปืนอื่นด้วยผสมผสมเยอะแยะมากมาย บางปืนเพียงไม่มีเลยเนี่ย ไม่ต้องไปค่อยเอา นะครับ แม็กซิบ ตัวนี้ ว่าแล้วกดดีกว่า กดดีกว่า กดดีกว่า เอาไปกดให้หมด กดดีกว่า กดดีกว่า เออ มาแล้ว หกสิบแปด เออ เรียบ อันนี้ของแถม ของแถม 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 ใครอยากได้ แม็กซิบ นะครับ บวกแม่นยำสอง damage หนึ่ง ตัวนี้ก็จัดกันไม่ได้ ก็น่าเป็น แม็กซิบ อีกตัวนึงที่ stat ค่อนข้างโอเคนะครับ ส่วนตัวที่จะมาเป็นอะไรเดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ของ ชุด diamond นะครับ ของที่อยู่ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดผู้หญิง ตัวนี้ โลตัสเรดเดอร์นะครับ สวยนะ ชุดนี้ก็สวย ความจริงผมก็สวย แต่หมั่นไส้อีตัว อีสีม่วงๆนี่นิดนึงนะ ถ้าไม่มีก็น่าจะสวยกว่านี้ รองเท้าสวยนะครับ รองเท้านี้ นี่เป็นกระโปรงนะครับ กระโปรงก็ไปใช้กับชุดอื่นได้นะครับ มีเสื้อนี่แหละที่มันจะดูแบบ เวอร์วังอลังการสักนิดนึงนะ เอาไว้ไปใส่เป็นงานราตรีแล้วกัน ชุดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากได้ก็ มากดได้ในตู้นี้นะ ส่วนของที่มาใหม่สองอันนะครับ อาวุธจะเป็นตัว เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ดสาม นะครับ จะเป็นปืนพกรอบนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังมีอาวุธอื่นอีกนะ ไม่ใช่แค่มีอันนี้อยู่เดียว อันเดียวในตู้นะครับ ก็มีปืนอื่นสีม่วงสีอะไรอยู่ในตู้นะครับ แต่ว่าปืนใหม่จะมีปืนนี้เข้ามานะครับ บวกระยะแล้วก็ความเร็วในการ reload นะ ถ้าเกิดเทียบกันอื่นนะครับ ก็ จะมีอันนี้นะครับ ที่บวกระยะและแม่นยำ แล้วก็มีอันนี้บวกความเร็ว reload นะ ก็แล้วแต่ว่าชอบอะไร ตัวนี้ก็จะบวกระยะบวก reload ลดแม่นยำ จะสลับกับตัวนี้ อันนี้บวกระยะบวกแม่นยำลด reload นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่พี่เอาความเร็ว reload ดีกว่าปืนมีแค่สองนัดตัวนี้ เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ดสาม สองควงจิ๋ว เอาไว้ใช้เวลาที่แบบ ต้นต้นเกมอะไรเงี้ยนะต้นต้นเกมนะครับตัวนี้ ใครอยากได้ก็จับไป ส่วนตะกี้ เอส เอ็ม จี ที่ค้างไว้ก็จะมีตัว Max สิบนั่นแหละนะตอนนี้ก็จะมีตัวบวกระยะสองแม่นยำหนึ่งและ damage แม่นยำใช้นี่ damage แม่นยำนี่สวยงาม ใครที่ยังไม่มีก็ยังหมุนได้อยู่นะครับยังมีอีกสักสามวันใช่ไหม จันทร์อังคารพุธวันนี้วันอาทิตย์ด้วยอาทิตย์จันทร์อังคารสามวัน นะครับ ส่วนตัวชุดนะครับที่จะมารอบนี้จะเป็นชุดนี้ชุดผู้หญิงอีกหนึ่งรอบนะครับส่วนชุดผู้ชายจะมารอบไหนก็เดี๋ยวรอดูนะ ชุดผู้หญิงชุดนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ชิ้นด้วยกันคือเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผม ชื่อชุดว่าอะไรไบโอนิก้าอ่านไม่ทัน Flaring Bionica นะครับ นี่คือให้ดูแบบไกลๆกัน ชุดจะมีความเป็นนักสู้นะครับ แบบอารมณ์แบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะแล้วก็ผสมผสานกับความ ไฮเทค นะเราจะเห็นว่าจะมีบางส่วนที่เป็นหุ่นยนต์บางส่วนที่จะดูมีความเป็นญี่ปุ่นโบราณอยู่ประมาณนั้นนะครับ ทั้งสี่ชิ้นมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูไม่มีอันนี้นะ เอาอะไรก่อนดี อะไรก่อนดี เอา เสื้อกับรองเท้าก่อนก็ได้ part แรกเป็น part เสื้อนะครับเสื้อก็เป็นเสื้อโค้ทยาวนะข้างในจะใส่เป็นแบบเหมือนชุดซ้อมมวยนะ เป็นแบบเขาเรียกว่า sport bra ข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นกางเกงขาสั้นนะครับ ใบอย่างนี้ไม่เกี่ยวกับกางเกงกางเกงคนละตัว เป็น sport bra ข้างบนนะครับแล้วก็เป็นตัวโค้ทสีขาวที่แขนด้านซ้ายนะครับจะมี เป็นเหมือนเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์หน่อยแล้วก็มีพลังงานไฟขึ้นมา ส่วนที่คอนี้มีใส่เขาเรียกว่า choker นะครับ แขนขวาแขนขวาจะเป็นรอยสักด้านหลังก็จะมีความเป็นหุ่นยนต์ ตัวนี้สามารถซ่อนกระเป๋าได้นะครับซ่อนกระเป๋าจะไม่เห็น จะโชว์ลายข้างหลังแทน ด้านล่างชุดจะเห็นว่ามันจะมีความเป็นญี่ปุ่นใช่ไหม ผสมผสานกับความไฮเทค ส่วนรองเท้ารองเท้านี้จะออกเป็นแนวไฮเทคไปเลยนะจะไม่ผสมญี่ปุ่นเท่าไหร่เป็นสี ออกแนวแบบหุ่นยนต์หุ่นยนต์ผสมกับขาวกับแดงเป็นประมาณนี้นี่คือรองเท้า นะครับส่วนอีกสองส่วนอีกสองส่วนก็คือส่วนหัวแล้วก็ส่วนกางเกง เออเข้าอยู่ เดี๋ยวงงโอเค part ต่อมา part หัวนะ part นี้เป็นทรงผมสองสีนะครับเป็นสีดำแล้วก็สีขาว เป็นสีดำแซมขาวไฮไลท์ขาวแล้วก็จะมีผ้าโพกหัวเขียนว่าอะไร อ๋อไม่ได้เป็นคำเขียนเป็นสัญลักษณ์เหมือนตัวตัวต่อแต่ไม่ใช่ ส่วนสุดท้ายนะครับส่วนสุดท้ายนี้ก็จะเป็นกางเกงกางเกงก็คล้ายๆเสื้อเหมือนกันคือจะมีความผสมผสานระหว่างความเป็นญี่ปุ่นโบราณแล้วก็ความไฮเทค ดูได้จากส่วนบนนะครับส่วนบนนี้จะเป็นความเป็นญี่ปุ่นจะเป็นเหมือนเป็นผ้าแล้วก็มี เชือกมัดนะสไตล์ญี่ปุ่นอยู่แต่ว่าพอลงมาตั้งแต่ใต้เข่าลงมาเนี้ยจะกลายเป็นเกราะแล้ว ก็จะเป็นคนละแนวไป จะใส่กับชุดนี้ก็เข้าอยู่เนาะ Firing Bionica นะครับชุดผู้หญิงอีกหนึ่งรอบส่วนรอบหน้าจะเป็นชุดผู้ชายหรือชุดผู้หญิงก็เดี๋ยวรอดูแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่าเป็นของใหม่ในตู้ก็ทั้งสองอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวชุดผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็นทั้งตัว ปืนนะครับก็สามารถใช้ บัตรได้ทั้งคู่นะครับตั๋วใครที่ไปซื้อตั๋วไดมอนด์ในร้านค้ามาไปซื้อตั๋วอาวุธในร้านค้าหรือว่าได้แจกฟรีมาช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมแจกอยู่เรื่อยๆนะครับกิจกรรมแรมเพจเพิ่งจบไปก็น่าจะมีตั๋วกันเก็บไว้ ก็สามารถเอามาใช้กันในกิจกรรมนี้ได้ทั้งคู่นะครับวันนี้ก็ จบแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย